วันนี้น้องทำอะไรอยู่คะเนี่ย น้องทำอะไรอยู่คะ สาธุพี่ๆยังคะ น้องสาธุพี่ๆยังคะ สาธุยังคะ ไหนคนสวย ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อย ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อย <laughs> ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อยสิ ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อยได้ไหมคะ คนสวยค่ะ ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อย น้องยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อยสิ อะไร เอามาปิดหน้าทำไมอะคะ คนสวย จ้ะ ไม่ยิ้มป๊อปอายให้แม่หน่อยเหรอ ยิ้ม ยิ้มหน่อยจิ ยิ้มหน่อยได้ไหม วันนี้อารมณ์ไม่ดีไม่ยอมยิ้มเลยค่ะ ยิ้มให้แม่หน่อยสิคนสวย ยิ้ม <laughs> ยิ้มให้แม่หน่อย ของเล่นประจำตัวค่ะ มีอยู่ชิ้นเดียว <laughs> จะไปไหนล่ะคะลูก เอ้า เดี๋ยวหน้าก็ฟาดหรอกค่ะ